สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่กับเฮ็ดนักกินสู้กินคือเก่าสิลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกย่างหอมๆลาบใส่บักกอกค่ะพี่น้อง เมนูอีสานบ้านๆง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อลาบปลาดุกนี่ ย่างหอมๆย่างใหม่ๆปลาดุกมาสับกันนะคะ เอาแต่เนื้อ เดี๋ยวใส่ข่าอ่อนน้ำค่ะ ต้องหอมนะพี่น้องเพิ่มความหอม สับใส่กันเลยค่ะ สับเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เอาน้ำปลาแดกมาใส่นะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำใส่ปลาแดกจังน้อยพี่น้อง ใส่น้ำไม่หลายจะอิ่มกัน พี่น้อง ปลาดุกสองตัวก็อิ่มเบิดเฮียนค่ะกินได้สองสามขาพุ่นละพี่น้องนี่ คนอีสานกินง่ายๆกินประหยัด ใส่น้ำได้หลายนะพี่น้องนี่เห็นว่า นี่ก็อิ่มเบิดเฮียนแล้วพี่น้องเอ้ยปลาดุกคือปลาดุกมา30 บาทนี่ ก็ปรุงเครื่องค่ะข้าวสี ใส่บักกอกพี่น้อง ลาบปลาดุกใส่บักกอก พี่น้องเคยกินบ่ แซ่บดิค่ะ มันสิหวานหวานสมสม สมบักกอกมันสิสมแซ่บนะพี่น้องมันสิสมหวานหวานหอมหอม ช่วงนี้บักกอกหลายค่ะ โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอมหอม ใส่พริกลงไปเลยพี่น้องความเผ็ดตามชอบ ผงนัว เติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะ ซิมรสชาติกันเนาะ <laughs> เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็คั่วเองหอมๆ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ มีหอมเปรย์มีต้นหอมเนาะค่ะ ใส่บักพริกลงไปน้ำ โคนเข้ากันพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องลาบปลาดุก สูตรอีสานลาบใส่บักกอกแซ่บๆนะเด้อพี่น้องมานี่ มากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะลาบปลาดุกใส่บักกอกแซ่บๆพี่น้องรับรอง ผักเขาก็มีผักกาดหินผักปลูกเองพี่น้องเอ้ยนี่ บักลินฟ้า อันนั้นเอียงกับบลูพี่น้อง <laughs>
กาดกอก
ผักเอียง สลัดกรอบบ่ตามด้วยไก่ย่างหอมๆค่ะพี่น้องมักเองเฮ็ดเองแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะ แนวกินบานๆแซ่บๆค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้กับพาพี่น้องกินข้าวคือเก่าค่ะลาบปลาดุกแซ่บๆพี่น้องใส่บักกอก <laughs> ใส่บักกอกมาพร้อมอันนี้ปิ้งไก่
อยู่ให้กินนะพี่น้อง
ปิ้งไก่ตื่นขึ้นมาปิ้งแต่เช้าพี่น้องย่างเองปิ้งไก่แซ่บๆหอมๆสูตรมักเองพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกันค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องหนาวแล้วค่ะอีสานหนาวแล้ว
มันขมไหม
บักลิ้นฟ้า
ขมเหรอ
มันกระคมเหมือนนอกบักลิ้นฟ้าไหม
ขมมากไหม
ซิมเบิ่งเอา ลิ้นฟ้าแล้วแซ่บ กับลาบ มาเด้อค่ะ ใส่บักกอกลาบปลาดุกใส่บักกอกสูตรอีสาน และซ่อง <laughs> ผักขึ้นเลย อร่อยมากพี่น้องเอ้ย หอมบักกอก ที่เล่า ลมแห้ง หนาวครับ เอาปะ
ขม
ผมแซ่บเลย เดี๋ยวลองให้เบิ่งนะพี่น้องลาบ
เขาหนาวแล้วพี่น้อง
ปลาดุกใส่บักกอกนี่แซ่บ
โอ้ยลมแรง เขาหนาวหนาวแล้วพี่น้อง
เอาหรอกค่ะหนาวหนาว ผักหลายจะกินผักไง ผักอันนี้แซ่บสลัดกรอบ
กิ่งไม้ตกใส่หัวมันน้อนี่ เด้อพี่น้องกินนำกันกินไก่
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ แดดส่อง
ลมมันแรง อย่างนี้แหละใต้ต้นไม้
แดดไล่อีกแล้วพี่น้อง ครับเนาะ ถ้ามาครับครับ เหมือนใส่เป็นน้องพักปลูกเองปลอดสาร พริก หนาวเย็นนี่พี่น้องใส่ <laughs> ลมแห้ง หนาวค่ะอากาศมันเย็นเริ่มเย็นแล้ว เริ่มหนาวตั้งเมื่อวานแล้วค่ะ โอ้พริกพริก เดี๋ยวมาเรียนฟ้าไปยังเพชรคัก ว้าเผ็ดพี่ว่า โอ้เผ็ดบ่พี่ แดดส่องพี่น้องแดดไล่
พริก
ไม่จะบอก ไม่บักกว่า ขาวกองบักไงเลย มาเด้อค่ะ สดเอาปะ ตำในบักกอกว่าที่นี่ โอ้แซ่บ พาแต่พี่น้องกินเนี่ยมันบานนะพี่น้อง ทำกัน แม่บักกอกเด้อพี่น้องแซ่บค่ะ
เฮ้ยกินโลด
ครับ ส้ม ส้มแซ่บ ส้มหวาน ส้มนัว เออ มันก็สุดเท่านั้นแล้วจะกินอีสานพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
หมดแล้วค่ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พี่น้อง